อาจารย์ครับทำไมไข่ผมสองข้างไม่เท่ากันผิดปกติไหมครับไข่ของผู้ชายนะครับไม่ส่วนใหญ่แล้ว เกือบ 99% จะไม่เท่ากัน การเท่ากันมี2แบบคือยานเท่ากันไหมถูกไหมครับคือยานเท่ากันไหมแต่กี้ให้ดูแล้วนะว่ายานไม่เท่ากัน แล้วก็ขนาดไข่แดงเท่ากันไหมถูกไหมครับขนาดไข่แดงข้างใน สมาชิกที่ฟังวิดีโอนี้ลองไปส่องกระจกดูไข่ตัวเองยานเท่ากันไหมหนึ่งแล้วลอง จับไข่แดงดูสองฝั่งว่ามันเท่ากันหรือเปล่าอาจารย์บอกตรงๆเลยนะ เท่ากันยากมากถูกไหมครับขนาดมือเราสองข้างวัดตรงๆแล้วอาจจะไม่เท่ากันต่างกันนิดหน่อยเพราะว่าเราใช้มือขวามากกว่ามือซ้ายอย่างนั้นไข่เป็นเรื่องธรรมดาที่มันจะไม่เท่ากันไม่ต้องกังวลเป็นเรื่องปกติธรรมชาติถูกไหมครับอ่ะแล้วมีอะไรอีก งั้นก็โอเคไม่มีปัญหาอะไรถูกไหมครับเรื่องตรงนี้นะครับเรื่องไข่ไม่มีปัญหาเดี๋ยวอาจารย์มาสอนเรื่องไข่ในอนาคตอีกมีอีกหลายเรื่องแล้วก็ใครคอมเมนต์ไข่ตัวเองก็ดีรูปว่าเข้ากันไม่เท่ากันนะครับของอาจารย์ไข่ขวาจะใหญ่กว่าไข่แดงนิดหนึ่งเวลาเราบีบมันนะครับแล้วออกมาไข่แดงนะโอเคนะครับคอมเมนต์นะครับแชร์ประสบการณ์เพื่อนๆจะได้บุญนะครับอาจารย์โทนี่จะมาสอนเรื่อยๆโอเคนะครับครับสวัสดีครับ